ครับ สวัสดีครับทุกท่านเฮียหยวนคนเดิมกลับมาอีกแล้วนะครับ เมื่อวานเฮียหยวนไปกินเหล้ากลับมาทำคลิปให้ไม่ทันเสียดายจริงๆนะครับ เลยไม่ได้ให้คลิปในช่อง YouTube เฮียหยวนพารวย แต่ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนเฮียหยวนอย่างเป็นทางการ @igaz911 เว็บฟุตบอลออนไลน์ที่น่าเชื่อถือและมั่นคงที่สุดในขณะนี้ อย่าลืมนะครับ สนใจสมัครสมาชิก กดลิงก์ด้านล่างบริเวณใต้คลิปผมทำแถบลิงก์สีฟ้าเอาไว้ให้แล้ว เพียงคลิกกดสมัครเข้าไป ก็จะได้เข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนจาก VIP แล้วนะครับ สนใจสมัครสมาชิก กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมทำแถบลิงก์สีฟ้าเอาไว้ให้แล้ว เพียงคลิกกดสมัครเข้าไป ก็จะได้เข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนจาก VIP ในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนจาก VIP จะมีคำอธิบายวิธีการแทงและระดับความมั่นใจให้กับพี่น้องทุกคนในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก VIP ยินดีต้อนรับนะครับทุกคน มาครับมาอยู่แบบพี่น้องแบ่งปันทัศนะแบบตรงไปตรงมาเฮียหยวนแจกทีเด็ด VIP ครับวันนี้เฮียหยวนสนใจไปทางบอลพรีเมียร์ชิพอังกฤษ คู่สำคัญเป็นการเจอกันของไบรตันเจอเชลซีที่สนามเอเม็กสเตเดียมบ้านของไบรตันเตะเวลา 02:15 น.ตรงตามเวลาบ้านเราเป็นคู่ดึกของพรีเมียร์ชิพประจำวันนี้นะครับ ราคาหน้าเสือเป็นทางเชลซีต่อที่ 0.75 แต่ตอนนี้ไหลขึ้นเป็นราคา 1 ลูกแล้วนะครับทุกท่านมาดูการจัดตัวผู้เล่นและระบบการเล่นของไบรตันและเชลซีกันนะครับไบรตันเจ้าบ้านมาในระบบ 4-2-3-1 ไม่มีตัวผู้เล่นเจ็บเลยแม้สักตัวเดียวแต่เชลซีผู้มาเยือนมาในระบบ 4-2-3-1 แฟรงค์ลัมพาร์ดจัดชุดผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงแต่เฮียหยวนมองว่าเชลซียุคใหม่ของแฟรงค์ลัมพาร์ดเป็นชุดที่ดีและเป็นชุดที่น่าจะลงตัวที่สุดตั้งแต่แฟรงค์ลัมพาร์ดเข้ามาคุมทีมเนื่องจากในฤดูกาลนี้เชลซีเสริมตัวผู้เล่นได้น่ากลัวมากนะครับทั้งกองกลางกองหน้าและกองหลังถือว่าเชลซีชุดนี้เป็นชุดที่มีนักเตะที่เต็มไปด้วยคุณภาพและประวัติการเล่นที่โชกโชนมากสำหรับเชลซีของแฟรงค์ลัมพาร์ดในชุดนี้ มาดูสถิติการพบกัน 5 นัดหลังสุดในปี 2019 ถึง 2020 เป็นทางไบรตันเสมอ 1-1 เสมอ 1-1 เชลซีชนะ 2-0 เชลซีชนะ 3-0 แล้วก็เชลซีชนะ 2-1 5 นัดหลังสุดเชลซีไม่เคยแพ้ไบรตันชนะ 3 แล้วก็เสมอ 2 กลับกันนะคะว่าไบรตันเจอเชลซีทีไรแม้จะมีการเล่นในบ้านก็ไม่สามารถชนะเชลซีได้ ทำให้วันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุนดังต่อไปนี้ วันนี้นะครับ เฮียหยวนให้บอลแนวทางไปทางบอลพรีเมียร์ชิพอังกฤษ คู่ดึกเตะเวลา 02:15 น.ตรงตามเวลาบ้านเราไบรตันเจอเชลซี จากแนวทางที่เฮียหยวนได้วิเคราะห์เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเชลซี วันนี้ปีนี้ในฤดูกาลนี้เชลซีของแฟรงค์ ลัมพาร์ดมีตัวผู้เล่นสำคัญสำคัญและ world class หลายตัวในทีมส่วนไบรตัน ยังเสริมทีมไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยแถมนักเตะยังเป็นหน้าเก่าๆที่ใช้งานมาในฤดูกาลก่อน จากสถิติการพบกัน5นัดหลังสุดไบรตันไม่เคยชนะเชลซีเลย แต่กลับเป็นเชลซีที่ทำผลงานได้ดีเมื่อเจอไบรตันทำให้วันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุนให้กดต่อเชลซี ที่ราคา1ลูกเป็นราคาที่น่าลงทุนที่สุดสำหรับวันนี้ มาสรุปช้าๆชัดๆกันอีกครั้งนะครับสำหรับแนวทาง ที่เฮียหยวนให้สำหรับวันนี้ ครับวันนี้เฮียหยวนให้แนวทาง ไปทางบอลพรีเมียร์ชิพอังกฤษเป็นการเจอกันของไบรตันเจอเชลซีเตะเวลา 02:15 น.ตรงตามเวลาบ้านเรา จากแนวทางที่เฮียหยวนได้วิเคราะห์และสรุปไว้ข้างต้นแล้วเฮียหยวนชอบและสนใจในการลงทุนไปทางให้กดต่อเชลซีที่ราคา1ลูกเป็นราคาที่น่าลงทุนที่สุดสำหรับวันนี้ เฮียหยวนมองว่าวันนี้เชลซีจะสามารถเอาชนะไบรตันได้ ไม่ว่าจะสกอร์ไหนก็ตามเชลซีวันนี้ยังไงก็ชนะ ชอบไหมครับถ้าชอบให้กดตาม ถ้าไม่ชอบส่วนได้ส่วนเลยนะครับเพราะการลงทุนมีความเสี่ยงต้องเข้าใจหลักในการลงทุนด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามบริเวณด้านล่างเพื่อเวลาเฮียหยวนอัพคลิปสมาชิกจะได้นำแนวทางไปวิเคราะห์ต่อแบบตรงไปตรงมา เฮียหยวนแจกทีเด็ด VIP ครับ คิดถึงการลงทุนคิดถึงเฮียหยวนนะครับทางเรามีเว็บที่ตอบโจทย์ทางเลือกเกมกีฬาคาสิโน ที่ครอบคลุมความต้องการของสมาชิกครบทุกด้านสนใจในการลงทุนกับเฮียหยวนในรูปแบบการลงทุนแบบใหม่ที่สนุกเล่นง่ายและได้รับเงินจริงๆสนใจสมัครสมาชิกกดลิงก์ด้านล่างบริเวณใต้คลิปผมทำแถบลิงก์สีฟ้าเอาไว้แล้วเพียงคลิกกดสมัครเข้าไปก็จะได้เข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก VIP ทั้ง 13 กลุ่มของเฮียหยวนนะครับ ขอขอบคุณแอปลีกา Z911 เว็บฟุตบอลออนไลน์ที่น่าเชื่อถือและมั่นคงที่สุดในขณะนี้ เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่คอยสนับสนุนเฮียหยวนมาอย่างยาวนาน เล่นจริงโอนไวไม่ผ่านเอเย่นเฮียหยวนดูแลสมาชิกอย่างพี่น้องทุกคนในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก VIP สมาชิกในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก VIP ถ้าเข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก VIP แล้วเฮียหยวนทำโปรโมชั่นพิเศษแทนคำขอบคุณ เพียงคุณแชร์ลิงก์คุณก็จะได้ยอดเทิร์นคืน 1% ของการแนะนำเพื่อนในลิงก์รับทรัพย์ที่เฮียหยวนได้ทำโปรโมชั่นนี้ไว้ให้ ขอขอบคุณนะครับ วันนี้เฮียหยวนฝากเชลซีไว้เป็นแนวทาง ขอบคุณครับ